สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง อย่าลืมไปสนุกลุ้นมันกับ ซี อี โอ สามหกเก้า อยากรับทรัพย์แบบว้าวๆแอดไปเลยที่ แอท ซี อี โอ สามหกเก้า มาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษระหว่างวีแกนพบกับแมนยูเตะกันที่สนาม ดี ดับเบิลยู Stadium เวลาตีสามสิบห้านาทีวีแกนชื่อชั้นเป็นรองเยอะนะครับ แถมรั้งท้ายตารางลีกวันยังไงก็ตามนะครับ ช่วงหลังก็กระเตื้องขึ้นนะครับ ไม่แพ้ใครติดต่อกันมา สอง เกมแล้ว อีกทั้งภาพรวมเกมเหย้าก็แข็งแกร่งนะครับ เก็บชัย สี่ ใน หก นัดที่ผ่านมาทุกรายการ และแพ้ไปครั้งเดียว และเก็บคลีนชีทได้มา สาม แมตช์เลยทีเดียวนะครับ ส่วนแมนยูบุกมาด้วยสถานการณ์ไม่สู้ดีหลังจากเสียท่าไป สี่ ใน หก นัดล่าสุดทุกรายการหนำซ้ำเนี่ยก็เอาชนะใครไม่ได้นะครับในเกมเยือนตลอด ห้า เกมล่าสุด นอกจากนั้นบอล เอฟ เอ ครับทีมเล็กมักจะโชว์ฟอร์มได้ดีทุกครั้ง ยิ่งทีมเยือนภาพรวมไม่น่าไว้ใจทั้งผลงานและสภาพทีม วัดจากราคาสูงถึง หนึ่ง ลูกควบหนึ่งลูกครึ่งเนี่ยวางบอลรองน่าจะปลอดภัยกว่านะครับ เกมนี้จัดไปครับรองไปที่วีแกนแอตแลนติก คู่ต่อมาครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอิสราเอลระหว่างเบต้าเยรูซาเล็มพบกับแอสดอตนะครับเตะกันที่สนามเท็ดดี้สเตเดียมเวลาตีหนึ่งเบต้าเยรูซาเล็มส่งบอลช่วงหลังของพวกเขาตกลงไปแบบชัดเจนมากๆนะครับหลังแพ้ไป สอง จาก สาม แมตช์ที่ผ่านมา การป้องกันมีข้อผิดพลาดเยอะมากนะครับโดนเจาะไปถึง หก ประตู ตัวรุกอย่างไมรอนจอร์จก็ยังคงมีทีเด็ดเช่นเคยนะครับขวัญกำลังใจก็หดหายไปพอตัวตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับทางด้านของแอดดอตฟอร์มการเล่นก็ออกทะเลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะแพ้มา ห้า เกมติดแล้ว แนวรับเนี่ยพร้อมจะแจกโชค แนวรุกก็ฝืดมากนะครับพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย ศักยภาพของทีมโดยรวมเนี่ยเทไปหาเจ้าบ้านทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับเรทราคาเปิดมาแค่ครึ่งลูกเนี่ยผมว่ากดต่อแบบไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่มีผิดหวังแน่นอนฟันธงครับต่อไปที่เบต้าเยรูซาเล็มมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับ กับศึกเอลีกระหว่างอาเดไลท์ยูไนเต็ดพบกับแม็กอาเธอร์ เอฟ ซี เตะกันที่สนามคูเปอร์สเตเดียมเวลาบ่ายสามสี่ห้านาที เกมนี้เจ้าถิ่นอเดไลท์ยูไนเต็ดดูดีกว่าพอสมควรนะครับในเรื่องของการบู๊ในบ้านตัวเองเพราะและฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าไม่เลวด้วยการแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตลอด สาม เกมลีกที่ผ่านมา แล้วก็ยิงเป็นกอบเป็นกำไปกว่า ห้า ประตูนะครับสวนทางกับทีมเยือนแม็กอาเธอร์ เอฟ ซี ที่ไร้ชัยยาวมา สี่ หนท้ายในลีกและปาชัยไปหนาะสามครั้งแถมโดนยิงไปกว่า สิบ ประตูนะครับนอกจากนี้สถิติการพบกันของคู่นี้มักจะจบแบบบ้านใครบ้านมันฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลัง ฟันธงครับจัดโลดเกมนี้อเดไลท์ยูไนเต็ดเผด็จศึก และถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเล็กช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ เอช ดี ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ คลิกเลยดูบอลฮอต